ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกวัน ด้วยในหลวง
กล่าวคำปฏิญาณต่อข้าราชการตำรวจ
ของความปลอดภัย ของผู้ใต้บังคับบัญชา ให้เป็น ที่รักของประชาชน ครับผม โอเค ก็ อันนี้คือ buddy นะ เราฝึกเมื่อวานให้ความสำคัญเรื่องอะไรสำคัญนะ กู้ภัย เราต้องดูแลความปลอดภัยซึ่งกันและกันต้องไม่ห่างกันเมื่อวานนี้ที่เราได้ดู การฝึกคลิปคลิปวิดีโอต่างที่เกิดปัญหาต่างเราจะเห็นว่าปัญหาคืออะไร วันนี้พัทยาปลอดภัยแน่นอน
อิงเดี๋ยวตกภาพนิ่งนะ
เราทำ
ขออนุญาต
วิดีโอ
อ่ามาเลยครับ
สวยงามมาก
มา
ดูขาตั้งด้วยนะเขตสอง
ขาตั้งขาตั้งขาตั้งครับขาตั้ง ท่านรองก็ต้องดูแล buddy ด้วยนะไม่ใช่ buddy ดูแลท่านรองอย่างเดียวนะ ครับปลอดภัยครับขอให้ปลอดภัยทุกท่านครับ
ฝ่ายปฏิบัติการสายตรวจเน้นการเข้าปลอดภัยที่หน่วยงานได้ดำเนินการได้ปรากฏถึงตัวอย่างคดีที่สำคัญเป็นที่สนใจของประชาชนเช่น จากความมุ่งมั่นต่อผลสำเร็จสู่การบริการด้านความปลอดภัยของประชาชนความซับซ้อนละเอียดอ่อนของเมืองท่องเที่ยวที่มีร้อยชาติพันปัญหา ไม่เพียงแต่ความรู้ความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นที่จะใช้กับเมืองพิเศษแห่งนี้ได้หากต้องรวมเอา
ตำรวจภูธรภาคสองทั้งหมดเนี่ยนะครับ ได้มีการปรับแผนคือลดกำลังในเรื่องของสายตรวจ คัดกรองคือพวกเขาเรียกว่าด่านด่านโควิดนะครับได้ยุบด่านโควิดไปคือเวลากลางวันเนี่ยเรารถผ่านต้องมาตรวจอะไรต่างๆก็ยุบตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ด่านเคอร์ฟิวเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ว่าจำนวนปริมาณด่านเนี่ยลดลงโดยกำลังตำรวจที่อยู่ในด่านและกำลังเจ้าที่ของฝ่ายปกครองและฝ่ายทหารหรือหน่วยงานอื่นเนี่ยครับมาเป็นสายตรวจพิเศษสายตรวจ เคลื่อนที่เร็ว นะครับเสริมกำลังสายตรวจปกติของโรงพักทุกโรงพัก ในตำรวจภูธรภาคสองครับเพื่อให้มีการ เคลื่อนที่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ก็ปรับไปเยอะครับมีกำลังเป็นเป็นร้อยๆชุดนะครับคือเพื่อให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับให้ปฏิบัติตามกฎหมาย บางคนก็ขับรถเล่นก็มีนะครับบางคนก็อย่างนี้ฮะอย่างเรื่องนี้ออกมาซื้อเหล้าเนี่ยก็คิดว่าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลคิดว่าแค่นี้นิดเดียวใกล้ๆกิโลเดียวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าเรื่องนี้เนี่ย ทางกองบัญชาการทางตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยได้สั่งการนะครับว่ากรณีที่ออกมาไม่มีเหตุผลเนี่ยให้จับดำเนินคดี นะครับแต่ว่าเราใช้ดุลพินิจในการตักเตือนก่อนนะครับว่าอะไรที่เป็นเหมาะสมไม่เหมาะสมในกรณีที่ถ้าหากว่าเมาออกมาซื้อเหล้าอย่างนี้ผมว่าไม่ต้องเตือนนะครับเอาเลย เอาเลยครับแต่บางครั้งเนี่ยเลิกงานกลับไปไม่ทันอะไรเงี้ยหรือต้องไปรับภรรยาหรือต้องไปรับลูกหรืออะไรที่มันเป็นเวลาที่จำจำเป็นเนี้ยก็เป็นกรณีกรณีไปครับก็มีอยู่บ้างครับมีอยู่บ้างในภาคสองก็มีอยู่ประมาณรวมทั้งแปดจังหวัดก็จะมีประมาณสัก บางวันก็สามสิบคดีบางวันก็สิบคดีสิบ แล้วแต่วันนะครับแล้วแต่วันครับบางคนก็ขับรถเล่นครับบางคนก็ มั่วสุมแล้วเพราะยิ่งตอนนี้เนี่ยก็มีลักษณะของ รวมกลุ่มกันในบ้าน สิบคนยี่สิบคนเจ็ดคนอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันผิดกฎหมายครับ